ก่อนชมฝากคนละหนึ่งไลค์ให้ทีมงานเราด้วย
ตรงนี้นะครับลองดูนะเป็นหลวงปู่หรือว่าใคร นะครับ เป็นกำลังขึ้นมาก็เข้ามาใหม่นะครับ ดูเลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่รายการนาคนลุก ว่ากันว่าบางครั้งเราอาจจะเจอสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่ยากจะเข้าใจ เรากับธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์อันน่าขนหัวลุก ไม่ว่าจะเป็นผีหรือสิ่งลี้ลับ จนไม่น่าเชื่อ ตามความเชื่อคนไทยแล้วนะครับ จอมปลวก มักมีภูตผี คู่ปรับของมนุษย์ตลอดกาลอาศัยอยู่ ผีจอมปลวก มักไม่ปรากฏตัว แต่ในวันนี้มีให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามพวกเราก็กดติดตามด้วย หากทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันได้เลยครับ คำเตือนสำหรับใครที่กลัว เช่นผีหรือสิ่งลี้ลับไปชวนเพื่อนๆมาดูด้วยนะครับ จะดีที่สุด เรามาเริ่มกันเลยครับ ผีโพจอง สำหรับโพจองนะครับ ในสายตาของคนมาเลเซีย ติดภาพผีที่มีรูปลักษณ์น่ากลัว บางครั้งชอบติดรถไปด้วย ยามค่ำคืน ยามผ่านสถานที่เปลี่ยว ในความเชื่อเป็นเพียงวิญญาณที่ติดค้างในโลกมนุษย์ หลังถูกสัตว์ประเภทแมวสีดำกระโดดข้ามศพ ทำให้วิญญาณโดนคำสาปไม่สามารถไปสู่สุคติ ส่วนใครที่อยากรู้เพิ่มเติม อยากรู้มากกว่านี้ สามารถเข้าไปอ่านได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ผีชนิดนี้ไม่มีข่าวว่าเคยทำร้ายคน เมื่อถึงที่หมายก็มักจะลงไปเองครับ เป็นผีสันโดษ โดยคลิปนี้เกิดขึ้นที่มาเลเซียครับ ในขณะที่ชายคนหนึ่งจอดรอไฟเขียว จู่ๆเขาก็มองเห็นบางสิ่งบางอย่าง ในรถคันหนึ่ง ที่น่าขนลุก เขาตัดสินใจลงมาจากรถแล้วหยิบมือถือถ่ายคลิปไว้ โดยที่เขายังไม่แน่ใจ มันคืออะไรกันแน่ และด้วยเวลาที่มีจำกัด ไฟเขียวรถคันดังกล่าวก็ขับหายไปเลยคนละทาง ซึ่งเขาไม่ได้ขับตาม หรือบอกคนขับคนนั้นรู้ ได้แต่แอบหลอนอยู่คนเดียว ครับทุกคนไม่กล้าจะบอกใคร ก่อนที่เขาจะอัปโหลดคลิปนี้หรือไฟล์นี้ลง TikTok ขอให้ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับ
Okeylah aku. Benda ni. Kalau korang faham, cuba komen.
ที่น่าตกใจก็คือนะครับ ลักษณะเหมือนกับผ้าขาว ที่มักตราสังไว้ของศพ ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆคนขับ ในขณะที่คนขับไม่รู้ตัว น่าขนลุกเป็นอย่างมาก ทุกคนล่ะครับคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยอยู่ข้างคนขับดังกล่าว มันคืออะไรกันแน่ก็บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ยังไม่มีคำตอบ อาจจะเป็นผีก็เป็นได้ โดยบางคนก็ว่า มันมีการขยับตัวอยู่ด้วย ในขณะที่อยู่ในรถดังกล่าว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นการแต่งคอสเพลย์ไปออกงานบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ แอดว่านะครับก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับคลิปนี้ เจอยามค่ำคืนแบบนี้ก็หลอนเหมือนกันนะครับ
Okeylah aku. Benda ni. Kalau korang faham, cuba komen.
ปริศนา หญิงสาวในรถไฟ เรื่องราวอันน่าขนลุก หญิงสาวลึกลับหายตัวไปจากรถไฟนี้ เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก เกิดขึ้นในรถไฟขบวนหนึ่ง ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ บางคนก็ว่าเป็นผีที่มีชื่อว่าโยไก ซึ่งเป็นผีปากฉีก ลักษณะน่ากลัว จากในคลิปนี้นะครับ เหมือนมีผู้โดยสารที่เป็นผู้ชายคนหนึ่ง เขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติกับสาวตรงข้าม บางแหล่งข้อมูลก็ว่า หญิงสาวคนนั้นที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยดูขาวแปลกๆ ดูเหมือนว่าชายคนนี้หวาดกลัวเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะถ่ายคลิปด้วยมือถือ และจู่ๆหญิงสาวตรงข้ามคนนั้นหายตัวไปต่อหน้าต่อตา หายไปกลางอากาศอย่างน่าตกใจ ทำเอาชายคนนี้นะครับ ยืนตาค้าง ตกใจแทบช็อก ขอให้ทุกคนดูดีๆ ว่าสิ่งนี้เป็นผีโยไกหรือไม่ ลองดูดีๆนะครับน่าตกใจมากเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม บางคนก็ว่าคลิปนี้เป็นการตัดต่อ ซึ่งว่ากันว่าบางครั้งคลิปผีญี่ปุ่นส่วนมากนะครับ เป็นการตัดต่อมากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ใช่ว่าทั้งหมดนะ อาจจะมีบ้างที่เป็นผีจริงๆก็เป็นได้ อาจจะมีจริงๆบ้างแหละนะ คิดเห็นอย่างไรครับทุกคน กับผีโยไกนี้ก็บอกกันได้นะครับ หลอนมากเลยทีเดียวนะ แอดว่าสำหรับคลิปนี้ชายตกปลาเจอผีจอมปลวก สำหรับเหตุการณ์ที่น่ากลัวนี้นะครับ ดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตประหลาดที่น่าขนลุกมาก ว่ากันว่าเป็นผีจอมปลวก ได้กลายเป็นไวรัลเป็นกระแสอย่างมากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับทุกคน ส่วนคลิปต้นฉบับถูกลบออกไปแล้ว โดยเหตุผลที่ไม่แน่ชัด ว่ากันว่าชายตกปลาคนนี้ เดินอยู่ในป่าใกล้ลำธารครับทุกคน เขาช็อกไปเลย ทำอะไรไม่ถูก เจอเข้ากับตัวประหลาดบางอย่าง และได้ตัดสินใจรีบถ่ายคลิปในขณะที่เจอสิ่งนั้นมันกำลังขุดดิน ราวกับหาไส้เดือน ซึ่งในลำธารว่ากันว่าจะมีไส้เดือนอาศัยอยู่จำนวนมาก เหมือนมันกำลังหาอาหารไม่สนใจสิ่งรอบตัว แต่ทันใดนั้นจู่ๆเหมือนมันเห็นชายคนนี้เข้า ตาของมันเพ่งเล็งอย่างน่ากลัว เมื่อตั้งสติได้ชายคนนี้วิ่งแบบไม่คิดชีวิต เขาตกใจสุดๆครับทุกคน ขอให้ทุกคนสังเกตดูดีๆครับ ในคลิปนี้มันคือตัวอะไรกันแน่บางคนก็ว่ามันมีลักษณะคล้ายกับสุนัขที่เป็นโรคขี้เรื้อน หรือไม่ก็อาจจะเป็นหมีที่ป่วย แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ เป็นใครใครก็วิ่งนะแอดว่า เจอแบบนี้ เพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามันคือตัวอะไรเนี่ย สำหรับคลิปนี้เป็นผีจอมปลวกหรือเปล่า ครับเนี่ย ลองดูดีๆละกัน
อีกนะครับ ออกมาใหม่อีกแล้วนะครับ ดูนะครับ เป็นลักษณะเหมือนหน้าคนอีกแล้วนะครับ จากที่เก่าเคยบอกหวยมานะครับ
จอมปลวกประหลาดมีหน้าที่คล้ายคน เหตุการณ์หลอนนี้นะครับเกิดขึ้นกับคนไทย ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยเจอเข้าโดยบังเอิญที่สวนยางแห่งหนึ่งครับทุกคน กลางวันแสกๆที่น่าขนลุกก็คือ ลักษณะจอมปลวกมีหน้าตาคล้ายกับคนอย่างน่าตกใจ ที่กำลังแสดงอารมณ์ออกมา มีตา มีจมูก ปากบิดเบี้ยว และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ราวกับถูกธรรมชาติสร้างขึ้น สดๆใหม่ๆกันเลยทีเดียวครับทุกคน ถ้าดูดีๆนะครับ มันเหมือนกับหน้าคนที่มีชีวิตยังไงอย่างนั้น ขอให้ทุกคนดูดีๆ
โอ้โห สวยมากเลย ดูลักษณะหน้า คล้ายหน้าคนขึ้นมาอีกแล้วเป็นตุ่มขึ้นมาอีกแล้วครับ ตรงนี้นะครับ ลองดูดีๆ หน้าผู้หญิงนะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆครับทุกคน
ครับ ผมสั้นนะครับ สาธุขอสิ่ง
ใบหน้าแสดงความรู้สึก จนไม่น่าเชื่อ ตาข้างหนึ่งมีลักษณะถลน ตามความเชื่อคนไทยแล้วนะครับ เนี่ยจอมปลวกมักมีพูดผีคู่ปรับของมนุษย์ตลอดกาลอาศัยอยู่ หลายๆครั้งที่จอมปลวกมีลักษณะประหลาด ก็มักจะพากันหวาดกลัว เชื่อกันว่ามีผีจอมปลวก ที่ให้โชคให้ลาภได้ แต่ถ้าใครไปปล่อยทุกข์บนจอมปลวกที่มีลักษณะไม่ปกติแบบนี้ก็มักจะเจอดีกัน อย่างไรก็ตาม อัศจรรย์มากครับแอดว่า คลิปนี้ถ้าตัดเรื่องความเชื่อออก ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากนะแอดว่าเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมบอกกันด้วย แต่ก็แอบขนลุกเหมือนกันนะ ถ้าอยู่ในป่าช้าเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่ครับแอดว่า เพื่อนๆล่ะครับคิดอย่างไรกับคลิปนี้
มานะครับ เป็นรูปหน้าคนนะครับ ขึ้นมาเป็นตุ่มเป็นตอเลยนะครับ ตรงนี้นะครับลองดูนะเป็นหลวงปู่หรือว่าใครนะครับ เป็นกำลังขึ้นมาก่อเข้ามาใหม่นะครับ ดูเลยนะครับ ว่าเป็นตัวอะไรอีกขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้โหสวยมากเลยนะครับ ขึ้นมาใหม่ๆ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปหน้าอีกนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห สวยมากเลย ดูลักษณะหน้าคล้ายหน้าคนขึ้นมาอีกแล้วเป็นตุ่มขึ้นมาอีกแล้วครับ ตรงนี้นะครับ ลองดูดีๆ หน้าผู้หญิงนะครับ ผมสั้นนะครับ สาธุขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเมตตาด้วย
รองเท้าเดินเข้าบ้าน ถ้าเจอแบบนี้วิ่งขี้แตกขี้แตงแน่ๆครับแอดว่า โดยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่ง เหมือนว่าเขากำลังตกใจ จู่ๆรองเท้าเดินเข้าบ้าน ที่หลอนก็คือข้างนอกฝนตกหนักอีกด้วยครับ ขอให้ทุกคนสังเกตดูดีๆว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ย อย่างไรก็ตาม มีบางคอมเมนต์ก็ว่าเป็นคลิปตัดต่อ สำหรับคลิปนี้ยังไม่มีคำตอบนะครับ ขอให้ทุกคนตัดสินใจกันเองละกัน ว่าคลิปนี้เป็นการตัดต่อหรือไม่ หลอนมากเลยทีเดียว และอย่างไรก็ดี สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ที่ทีมงานได้รวบรวมให้ทุกคนรับชมกัน ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
춰요. 기분 좋게 리듬 맞춰 춤을 춰요. 랄랄랄랄.
โอ้โห สวยมากเลย ดูลักษณะหน้า คล้ายหน้าคนขึ้นมาอีกแล้วเป็นตุ่มขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองดูดีๆ หน้าผู้หญิงนะครับ ผมสั้นนะครับ สาธุ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเมตตาด้วยเถิดสาธุ